คิดว่าจะเจอตัวอะไรอะรอบนี้
ไอ้หย่อย
ไอ้หยอย <laughs> หยอยเฉย อย่าเลยไอ้หยอยอะพอแล้ว
ตรีดเพราะมันบัฟมาไงล่ะ
โอ้โหบ้านทอมสันว่ะ บ้านทอมสันเลยเนี่ย
คนฟาร์มอ่ะ
ไอ้ข้าวโพด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีสิทธิ์
ทำไมไม่สิทธิ์กูตกใจ
มึงกลัวเหี้ยเลย <laughs> มึงตกใจซอมบี้อ่ะมึงตกใจแค่ซอมบี้อย่างนั้นเหรอ
<laughs> ตกใจตกใจ
มาละไอ้เหี้ยมาละมาละไอ้สัตว์ เหี้ย ทำ
มึงมึงลากมันออกไปดิ
ทำซอมบี้ ซัดไกลเลยเหี้ย แล้วฆ่าแม่งไม่ได้เลยนะ ประเด็นคือแม่งทำซอมบี้มองเห็นแล้วไกลไม่ใช่มันบัฟมาไอ้เหี้ย
อุ้ย
อุ้ยไอ้ควาย
<laughs>
มันสาลากซอมบี้ อุ้มเพื่อนแล้วด้วย
คุณนึกว่าไมเคิลเห็นมันเดินมาช้าๆ <laughs> หน้าขาวๆ อย่าพึ่งจะเสร็จแล้วอย่าพึ่งโอ้โห
เดี๋ยวเพื่อนนะ แล้วซอมบี้แม่ง ยี่กี่เมตรว่าจำไม่ได้แล้วให้เพิ่มเพิ่มระยะการ
เออ
เห็น โคตรไกล
สักหน่อยสักหน่อย เอาป่ะล่ะ อุ้ยเฮียละ
แตก
ไปดีกว่า
ไอสัตว์ชื่อจับขึงแล้วดึงขนเลยนะ เจ็ด ไอเด็กเหี้ยนี่
เฮ้ย เฮ้ยลุ้นที่ไหน
มา นี่มานี่ มานี่
แล้วกูจะเอาเชื้อไวรัสออกยังไงอ่ะ
มึงต้องหากล่องสีดำอะที่มันเป็นสีขาวๆอะมึงเห็นปะ มันจะมีโชว์ขึ้นอะ
โอเค
เออนั่นแหละ เหี้ยสามเครื่องติดเหลือตรงนี้
ฉีดฉีดฉีดดิฉีดไงอ่ะ
คลิกซ้ายคลิกซ้ายพันแผลอะเหี้ยมันก็พันแผลอะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมไม่ใช้เข็มฉีดวะ
เหี้ยถือเข็ม ถือถือเข็มแต่พันแผลนะเหี้ยกูงง
เออทำไมไม่ฉีดเข็มวะ
กูก็ไม่รู้
ฉีดเข็มยังเท่กว่าอีก
แต่ตอนนี้ไอสัตว์ซอมบี้อยู่กับกูนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเนเมซิสอยู่ข้างบน
เรื่องของแม่งไอ้เหี้ย
มันมันไปหาเพื่อนละไปหาเครื่องที่เสร็จอะ
ป่วนประสาทกับซอมบี้ยิบหาย
อ๋อเครื่องอยู่นี่โอเคมาช่วยแล้วเพื่อน
ป่วนประสาทกับซอมบี้ชิบหายไอ้เหี้ย ไม่โดน หนุ่ม
เฮ้ยโดด
ตามหน้าไปหนึ่งที
กูไฟฉายใส่ซอมบี้ได้ไหม
ไม่ได้ไอ้สัตว์ อุ้ยโดนต่อย ฉันโดนต่อย ฉันโดนต่อย
สู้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 
ก็รู้อยู่อะ เอื้อล้มไอ้เหี้ย ฉันโดนต่อย น่าจะวิ่งตรงไอ้เหี้ยไม่น่าเลย ไม่น่าเลย
มันอาจจะเอา
เออใช่มันเอา
อาจจะเอาโนวันมาก็ได้นะเอ้ยเปลี่ยนขั้นกูว่าตกใจ
วันวันก็เหี้ยละ
ตกใจหมด เขาทำอะไรกันนะ <laughs> อุ้ย
แหละ
มีแทงหลังแทงซะ
ใช่ เพราะกูจะแทงหลังยังไงล่ะ จะแทงหลังยังไงล่ะ กูจะบึงทองหลาง มา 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 มา
กูปั่นไม่สุกเลยตรงนี้
ติดเชื้อเฉยเลย ทำอะไรอะ ทำอะไรของเขาวะ เอ๊ะ อะไรของเขาอะ ทำอะไรของเขาอะ หลุดแล้วนะ
หลุดแล้วเหรอ
เออหลุดแล้ว ก็งงอยู่เขาทำอะไรของเขาก็ไม่รู้
เดี๋ยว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 
ฉีดยาก่อน เอาฉีดยาก่อน
แล้วมันสามเครื่องติดกันแล้วจะปั่นยังไงตรงเนี้ย
อืมน่ะกูก็งงอยู่เหมือนกัน ตูม เหมือนซอมบี้มาหาไอ้สัตว์ เฝ้าเครื่องเลยนะ
<laughs>
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ไล่ใคร ไล่มึงใช่ไหม เย็ดแม่
เฮ้ยกำลังปั่นอยู่ทนไว้อะดรีนาลีนกำลังมา
เออ
<laughs>
อะดรีนาลีนกำลังมาไม่ละมึง
เฮ้ยอย่าเพิ่งอุ้มอย่าเพิ่งอุ้มโอ้โห
รอเลยไอสัตว์รอเก้าเก้าเลยมึง ขอร้องอย่ามีข้างบนไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวคุณเดี๋ยวระเบิดระเบิดระเบิดรอ
จะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วไอ้เหี้ยจะหลุดแล้ว
เพื่อนไปรอเปิด
เออไปเนี่ย
ไปวิ่ง วิ่งกันเถอะ เอามาวิ่งวิ่งหน้าวิ่งหน้าแฮมดาโล
ของที่หลุดอะไรก็คือมันมาไล่กูแล้ว ออกมาวิ่ง วิ่งนะวิ่งได้แฮมทาโร่ไอสัตว์ เจ็บไม่เหี้ย
ตูฝั่งนี้เปิดแล้วนะ
อุ้ยโดนโดนฝั่งไหนฝั่งไหน
ไม่รู้อะฝั่งตรงที่บ้านมีรูอะ
ฝั่งนู้นสินะไอ้เหี้ย มันแผลไปเด็กเหี้ย
เอาเพื่อนไม่เปิดประตูเหรอ
ไม่ได้เปิด
ทำไมเพื่อนไม่เปิดประตู
กูไม่รู้
ทำไมเพื่อนไม่เปิดประตู
เปิดแล้วนี่ไง เป่า
เข้าเหรอ
เป่าเป่าดิรอยเหี้ยอะไรอะเป่าดิ
กลัวอะไรวะเดี๋ยวกูไปช่วยเอง
เออมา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 
อยู่ฝั่งไหน
มึงเห็นไหมไอ้เหี้ยกูโดนแขวนอยู่แหละ และพวกมึงก็คือไม่พันแผลกันเลยได้ไอ้สัตว์
พันผงพันแผลอะไรอะไรสาระ
ไอเด็กเหี้ยนี่แม่ง เก้าเอื้อไอ้เหี้ยเช็คผิด
เข้ามาดิ
ตาย
ไป
ตาย
ไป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 
ตาย เออไป วิ่ง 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 วิ่งไปแล้ว วิ่ง
ไอ้เหี้ย